ถ้ามันได้เยอะกว่านี้จะให้เยอะกว่านี้
นะ
ยังมีแก้บนด้วยอ่ะ ถ้ามีเยอะน้อยอ่ะ
เอาปูนเลยพี่น้ำ
ก็รู้
ค่อยๆจะทำหมดแล้ว
ทำเลยแค่ต้มนี่นะ มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปูตะกาโมละเพทนัง ปูตะกาโมละเพทนัง
นั่ง เอาดิ ผมไปแล้ว
มึงไม่พูดให้พี่ได้ยินปูตากาเม
เอา
สมาทานัง
ปูตากาเมและกานัง
ภากิกาเยกายะ
ปฏิกาเยกายะ
ยายะเทวนังปิยตังสุตวา ยายะปิยนังวตังสุตวา
เยนั่นนะ
อิติปิโสภควา
อาวิโสภควา
ยามาราชาโน
มะนาชาโน
ท้าวเวสสุวรรณโณ
ท้าวเวสสุวรรณโณ
มาลานัง
อาลนัง
อรหัง
อรหัง
สุขโต
สุขโต
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
สาธุสาธุ ลูกมาไหว้นะคะ ที่ได้โชคได้หมานกับพ่อปู่ท้าวเวส จงรับ สิ่งของที่ลูกนำมากราบไหว้ขอให้เจริญที่อาชีพหน้าที่การงานการเงินทำให้มันเป็นไปสาธุ ขอโชคขอลาภต่อไปนะ ท่านปู่ มายิ่งใหญ่กว่านี้ถ้าได้อีก <laughs> บอกเลยนะ
สามตัวตรงๆมันหมาน
บอกเลย อยากได้ มึงรอเหรอมึงจุดป่ะจะจุดไหม
พ่อจุดป่ะ
จุดป่ะเออให้คนพิการอธิษฐานดิ
พ่อจุดไหม
เมื่อกี้ได้พูดกับพี่ไม่ได้ไหว้พร้อมกันไหมก็ไหว้ได้นี่ถึงจะทำคลิปก็พนมมือก็พนมไม่เป็น
พูดป่ะ
เลยตั้ง
มันไม่มีที่ตั้ง
ก็บอกพูดเขาได้พูดเขานั่นไปสิ
อันนี้เขาจับมาไว้ให้เลยใช่ป่ะข้างล่าง
เดี๋ยวมาดู วันนี้จุดธูปนะครับพี่น้องขอท้าว
เวท
แก้เวสสุวรรณนะครับแล้วก็มาแก้นะครับนะที่หลังจากนะครับ
มาไหว้มาไหว้
ที่ผ่านมานะครับมาไหว้นะครับที่ผ่านมานะครับ
ถูกหวยกับท่านเวทเลยมาไหว้
ถูกหวยกับ
ท้าวเวท
พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับผมเนี่ยครับ
เรียกปู่ดูที่
วันนี้ก็เลยมา ดูดีครับพี่น้องตาดีตาดีกันนะครับ ผมยังมองไม่เห็นเลย
ตูมไหม
มีแคปด้วย
2 นาทีก็พอแล้ว
พี่มา
เห็นไหม
เลขตัวสุดท้ายยังไม่มา
ยัง
มาดูกล้องดิ
เดี๋ยวตรงนี้
เลขอะไรหน่อย
97
เลขอะไรข้างหลัง5
ไหน
มายังเลข
ยังยัง
ท้าย
ยัง
ลางๆ
ยังมาแล้วกำลังหัวขึ้น
<laughs>
กำลังหัวมา
ไปไหนแล้วล่ะไม่เห็นแล้ว อ่ะอ่ะ
ตกใจเลย
อ่ะ
พี่ไม่จับอ่ะ
เดี๋ยวพี่ถ่ายทีหลัง3
ตาดีจัง
กล้องพี่เป็นให้เลข3อ่ะ
ก็3นั่นไงน่ะ หนูก็ยังว่าหัวมันออกมางาน3อยู่
7
กล้อง
3
ของพี่เขาแจ่มอยู่ของเราไม่แจ่มเลยวะ หน้าจอ
3
โอเคซื้ออะไรงวดหน้าอะไรก็ได้ให้ติดเลข1 2 3ลอตเตอรี่นะ มันเข้ากับล็อกพี่พอดีเลข3เนี่ยเลข3เป็นตัวสุดท้ายที่เข้า1 2 3ตรงกัน2ล็อกนะ
กี่นาทีแล้วพอยัง
เห็นแล้วก็พอน้อยกล้องเห็นไหม
3